โอเคครับผมคลิปนี้เราก็จะมาทำให้เกม Minecraft ของท่านผู้ชมนะครับ ลื่นขึ้นด้วย สอง วิธีต่อไปนี้นะครับผมวิธีแรกคือการตั้งค่าตัวเกมทำให้กราฟิกต่ำลงนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมที่เออเราได้ เอฟ พี เอส มามันก็ได้กับข้อเสียอย่างหนึ่งไปนะก็คือภาพกราฟิกในเกมมันต่ำและอย่างที่สองนะครับก็คือการลง Texture Pack กับ Resource Pack ช่วยนะฮะมีการแบบว่าลด Particle ตามตัวอย่างที่ผมโชว์เลยนะฮะ Particle หมายถึงพวกเอฟเฟกต์พลุเอฟเฟกต์ควันอะไรย่อยๆ ที่มันเพิ่มความสวยงามให้ตัวเกมอย่างนี้ แล้วก็ลงเป็น texture pack แปดคูณแปด พิกเซลนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวเกมนะครับอ่านแต่ละบล็อกได้เร็วขึ้นนะเพราะมันมีแค่ แปด พิกเซลนั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการลง add-on เสริมอะไรอย่างนี้นะก็ถ้าจะถามถึงผลข้างเคียงที่เอาจริงมันก็เล็กน้อยแหละก็คือแทนที่จะมันจะไปกิน ซี พี ยู ในการโหลดไปกิน จี พี ยู การ์ดจอของโทรศัพท์นี้เนาะมันก็จะไปกินพวกแรมแทนนะในการจำพวก texture อะไรย่อยๆ ซึ่งไม่เยอะครับไม่ไม่แทบไม่มีผลต่างนะที่เท่าที่ผมดูมา โอเคก่อนที่จะไปดูวิธีการทั้งหมดนั้นเรามาทดสอบด้วย TNT สิบคูณสิบ หรือ หนึ่งร้อย ลูกกันดีกว่าครับผม ไป let's go เนื่องจากว่าการปรับตั้งค่าตัวเกมให้ลื่นขึ้นมันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากนะครับ บวกกับมียูทูบเบอร์หลายท่านสอนไปแล้ว ผมก็จะขออนุญาตไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่อย่างแรกให้คอนดูเข้ามาที่ตั้งค่าหมวดของวิดีโอนะ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดจะเห็นจะเห็นคำว่า render cloud นะฮะแปลเป็นตรงตัวเลยคือแสดงผลก้อนเมฆนะ ก็ถ้าปิดไปก็จะไม่แสดงผลแค่นั้นเลยนะฮะ Beautiful Sky เป็นท้องฟ้าแบบตามเวลาของวันนะ มีความสวยงามนะ ก็คือจะมีพระอาทิตย์มีเอ่อตอนพระอาทิตย์ตกใช่ไหมก็จะมีท้องฟ้าที่เป็นสีแปลกออกไปอะไรงี้ก็จะปิดไปทั้งหมดก็คือจะเป็นท้องฟ้าสีเดียวไปทั้งวันเลยนะฮะ จืดๆเลย อันต่อไปเป็น Smooth Lighting นะฮะ เป็นถ้าปิดแล้วแสงก็จะไม่นุ่มนวลไม่มีความสมจริงนะฮะ ถ้าเปิดก็จะตรงกันข้ามกับที่พูดไปเมื่อกี้เลยนะครับ Fantasy Graphic กราฟิกที่ไม่ธรรมดานะครับ ก็คือถ้าเปิดก็จะเป็นการเปิด shader ของตัวเกมที่มีความชัดสูงสุด แล้วก็มี motion blur ทำให้ Minecraft มีความสมจริงสวยงามน่าเล่นขึ้นนะฮะ ถ้าปิดไปก็จะตรงกันข้ามนะครับ ซึ่งเราก็ต้องปิดอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเราจะทำให้มันลื่นขึ้นนะฮะ ก็จะไม่ประมวลผลในส่วนของ shader ตัวนี้นะ อันสุดท้ายเป็น render distance นะฮะ ก็คือการมองเห็นในตัวเกมเนาะว่าจะเห็นได้กี่ chunk ตามที่ขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับ ส่วนมากเขาจะปรับเป็น แปด chunk เนาะ ถ้าเราปรับต่ำสุดก็จะมองเห็นค่อยค่อนข้างที่จะใกล้นะ แต่ก็แลกมากับความลื่นที่เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราปรับต่ำสุดก็จะทำให้มองได้ไม่ค่อยไกลนะ ก็ต้องไปชั่งใจดูอีกทีนะว่าชอบไหมนะ สุดท้ายเป็น shader สองตัวนี้ที่ผมพูดถึงไปนะครับ ใส่เป็นเลย มาครับผมคนดูเรามาเริ่มที่พระเอกของเรากันเลยนะครับ คือเจ้าตัว Texture Pack แปดคูณแปด ของเรา บวกกับ Enchant Life นะครับ เออ คือ no ไม่มี particle บวกกับ setting ตั้งค่าเกมของเรานะครับระเบิดมาแล้วครับ สิบคูณสิบ ลูก หนึ่งร้อย ลูกเป็นไง เฮ้ย เฮ้ยเฮีย เอฟ พี เอส ต่ำสุดลงไปอยู่ที่เอ่อห้าสิบเอ็ด เอฟ พี เอส คนดู เอาดี แล้วแบบลงแค่แป๊บเดียวเลยนะ อันนี้ผมแคปหน้าจอให้นะ ลงไม่ถึงหนึ่งวิแล้วก็กลับมา หนึ่งร้อย กด เอฟ พี เอส เหมือนเดิมนะครับผม คือต้องบอกว่าในโทรศัพท์มันก็ไม่ถึงขั้น ร้อย เอฟ พี เอส หรอกนะครับผม แต่อันนี้ผมใช้โปรแกรมจำลอง Android นะครับ Bootstrap มา test ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าความต่างของ เอฟ พี เอส เป็นยังไงนะครับผม มาเรามาดู Original นะครับ Vanilla ของ Minecraft กันจาก สองร้อยสามสิบ เอฟ พี เอส กลายเป็น สามสิบสี่ เฟรม เหลือจะเชื่อ <laughs> เท่ากับว่าเออเจ้าตัวการตั้งค่าพร้อมกับ Texture Pack Resource Pack ที่ผมให้ท่านผู้ชมดูไปนะครับ เพิ่ม เอฟ พี เอส หรือว่ากัน เอฟ พี เอส ตกได้ถึงเกือบ สามสิบ เฟรมเลยนะ เออ หรือถ้าจะเฉลี่ยเฉลี่ยหน่อยนะครับ ไม่เอาไม่นับแค่ เอฟ พี เอส ต่ำสุดนะ ก็ยังไงก็ ห้า สามสิบ เอฟ พี เอส บวกแน่นอนนะครับผม เออ คนดูเป็นไงนะฮะ เดี๋ยวผมแถมอีกนิดนึงเผื่อใครไม่เชื่อผมเอาของจริงเลย ผมเอาตัวจริงมาทดสอบเลยคือโทรศัพท์ของผมนะครับผม Samsung Galaxy เอ็ม สองหนึ่ง ใช้มาตั้ง ห้า ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่เออผมอยู่มหนึ่งอะไรอย่างงี้ <laughs> เออ ใช้แบบตัดต่ออะไรวิดีโอโหดูเดือดอะเออจนแบบเครื่องค่อนข้างที่จะกากเลยนะครับ ดูจากที่แค่เข้าเซิร์ฟ The Hive มานะครับผมโห เอฟ พี เอส ยี่สิบ สามสิบ เฟรมเองนะฮะเออปกติซื้อมาใหม่ๆ มันก็ ห้าสิบหกสิบ เฟรมแหละมันใช้มานานได้ไงเออโปรแกรมในเครื่องก็เยอะซะเหลือเกิน <laughs> นะโอเค เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตไม่ test พวก ที เอ็น ที อะไรเหมือนในคอมนะ เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆนะผมเออเมื่อทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไปแล้วนะครับนี่ก็เป็น เอฟ พี เอส ที่ได้มานะครับ ถ้าดูจากกราฟ เอฟ พี เอส แล้วก็จะค่อนข้างจะนิ่งขึ้นนะ จากที่ดูเออจะไม่มีช่วงที่มันอยู่ๆ เอฟ พี เอส ดับวูบลงเยอะเท่าไหร่นะ ในส่วนสุดท้ายผมก็จะมาแนะนำวิธีการโหลดวิธีการติดตั้งเจ้าตัว Texture Pack Resource Pack ในคลิปนี้นะครับผม สำหรับลิงก์ผมได้ทำการทิ้งไว้ที่ใต้ด้านล่างคอมเมนต์แล้วนะครับปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมสามารถอ่านดูได้เลยนะว่า Texture Pack แปดคูณแปด หรือว่า Resource Pack Performance Enchant Life นะฮะอ่ะเรามาเริ่มที่ลิงก์ที่แปดคูณแปด Pixel ก็ถ้าใครเคยลง add-on ก็น่าจะรู้จักเว็บนี้ดีนะครับ เว็บ เอ็ม ซี พี อี แอล ดี นะฮะเลื่อนลงมาด้านล่างสุดมันก่อนจะถึงเอ่อเวอร์ชันที่ Minecraft มัน support เนาะเวอร์ชันที่ตัว add-on หรือว่า Resource Pack Texture Pack นี้รองรับไปเห็นคำว่าดาวน์โหลดกดเข้าไปนะ ซึ่งผมจะสอนอีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะเพราะเผื่อใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ช้าเนาะผ่านไปนานแล้ว add-on Texture Pack ตัวนี้อาจจะเลิก support เวอร์ชันใหม่ๆของ Minecraft แล้วนะ ก็สามารถพิมพ์ใน Google ไปตามปกติได้เลยนะ อาจจะเป็นพิมพ์ว่า แปด เอ็กซ์ แปด Texture Pack Minecraft Bedrock แล้วก็ตามด้วยเวอร์ชันของท่านผู้ชมได้เลยนะฮะกดเข้าไปนะ ก็จะเป็นลิงก์โฆษณาของเขานะ ซึ่ง trick ในการข้ามโฆษณาจะมีอยู่ สอง อย่างนะครับ ก็คือมันจะมีปุ่มเป็นปุ่มที่มีสีเข้มที่สุดนะครับ เด่นๆกว่าเพื่อนเลยนะ ที่เหลือก็เป็นโฆษณา ซึ่งมันจะอยู่ด้านล่างสุดของเว็บไม่ก็ด้านบนเกือบสุดของเว็บนะอ่าหลักการ คร่าวๆนะเท่าที่ผมลองข้ามเว็บโฆษณามานะหรืออีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ แล้วก็มีคนรู้ค่อนข้างน้อยนะ ผมก็เพิ่งเจอมาตอนค้นหาใน Google ว่าเออมันขึ้นแนะนำมานะเป็นการใช้เว็บข้ามลิงก์โฆษณานะ เป็นพิมพ์ไปใน Google ได้เลยนะครับว่า Link Advertise Bypass นะครับผมก็แปลว่าการข้ามพวกลิงก์โฆษณานะ bypass เข้าไปนะครับก็เอาก็เข้าเว็บแล้วก็ไปกรอกลงช่องที่มันให้ใส่ลิงก์ได้เลยนะครับ กดก็อาจจะมีโฆษณา <laughs> ของเว็บนั้นนิดนึงนะครับแต่ก็จะข้ามง่ายกว่าเออคือมันแค่มีโฆษณาเด้งขึ้นมาแล้วเราก็กดย้อนกลับแค่นั้นนะจะไม่ไม่เหมือนกับลิงก์โฆษณาที่เราพยายามข้ามที่มันบางทีมันก็ข้ามยากเกินไปจนเราข้ามไม่ได้สักทีอ่ะหรือข้ามไม่เป็นนั่นแหละเออนะอ่ะแล้วก็กด continue ไปรอเวลา get link ไปโฆษณาอีกแล้ว <laughs> นี่ก็จะโฆษณาเยอะนะอ่ะและยังมีโฆษณาซ้อนโฆษณาอีกนะเนี่ยเออยังไม่จบลิงก์โฆษณาต้องมากดดูข่าวมากด unlock อีก <laughs> นะฮะโอเคถึงเว็บ MediaFire สักทีนะเออส่วนมากเขาก็จะใช้เป็นลิงก์ MediaFire นะในการให้กดดาวน์โหลดนี่เพื่อความรวดเร็วของคลิปผมไม่ขอสอนโหลดอีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่ามันหลักการเหมือนกันเลยนะท่านผู้ชมก็ลองไปดาวน์โหลดกันเองเนาะมาถึงขั้นตอนการลงนะครับผมก็จะสอนตั้งแต่มือใหม่มากๆเลยนะก็เริ่มตั้งแต่เข้า
Okay.
Play Store นะครับก็จะไปโหลดแอป อาร์ เอส ตัวจัดการไฟล์นะ Explorer นะเข้าแอปมาหน้าแรกตามปกติได้เลยนะฮะเข้าไปที่เก็บข้อมูลแล้วก็โฟลเดอร์นะมันจะมีหลายๆโฟลเดอร์นะเป็นโปรแกรมจัดการไฟล์เข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดได้เลยนะหาชื่อ Texture Pack แล้วก็ Resource Pack Optimize ของเราให้เจอนะซึ่งผมไม่มีการดาวน์โหลดอะไรในโฟลเดอร์เลยก็เลยมีสองไฟล์โดดๆไม่ต้องหาให้ยากนะจะสังเกตว่ามันเป็นเครื่องหมายคำถามนะเราคลิกครั้งเดียวไปนะตอนนี้มันเลือกติ๊กถูกที่ Minecraft ให้อยู่แล้วนะแต่ถ้าใครไม่ได้ติ๊กถูกก็ลองเลื่อนหาดูเนาะแล้วก็กดติ๊กถูกได้เลยตามด้วยเฉพาะครั้งนี้นะก็จะทำการเด้งเข้าตัวเกม Minecraft นะทำเหมือนกันทั้งสองไฟล์เลยนะอันนี้ก็จะทำให้ดูไฟล์เดียวพอเข้าตัวเกมมาปุ๊บก็ทำการกดไปที่ Setting นะเลื่อนหาคำว่า Global Resource นะฮะในแถบด้านขวาก็จะมีแถบตรงกลางที่เขียนว่า My Packs นะก็จะเป็นรวมทุกอย่างที่เราโหลดมานะพวก Texture Pack แล้วก็ Resource Pack Add-on อะไรต่างๆก็ทำการเลื่อนหาเลยนะก็จะสองตัวหลักๆคือ Performance เนาะแล้วก็ Smoube เนาะส่วนตัวที่เหลือที่มันแถมมานะพวก Visible Fishing นะผมอธิบายเลยแล้วกันนะก็คือเป็นเอฟเฟกตอนตกปลาให้มันมีเอฟเฟกต์น้ำกระเด็นอะไรต่างๆนะส่วนนั้นต่อมาเป็น normal fire shape เนาะเป็นเอฟเฟกต์ไฟที่มันจะหนาขึ้นนิดนึงอ่ะเออเดี๋ยวผมโชว์รูปให้ดูเลยแล้วกันเนาะ VSync option ก็เป็นการ optimize frame rate เนาะให้มันเข้ากับหน้าจอของแต่ละเครื่องท่านผู้ชมได้นะซึ่งอันนี้ผมทำให้เห็นภาพไม่ได้จริงๆนะครับเออก็แล้วแต่ว่าคนดูจะเลือกลงไม่ลงนะแต่ผมไม่ลงแล้วกันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบาย
I don't listen to the haters, man, I treat them like the enemy. Had a couple traitors, man, but now they know the penalty. I tell them see you later, fam, I do not need this jealousy. I got no time for failure, Man, I wanna leave a legacy. I lock in and I'm sold out. Pop up for the whole crowd. I got this, I roll out. I promise, have no doubt.